Prickly Sow Thistle ตัวนี้เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนี่เห็นดูแฮงมันสิเป็นหนาม ตัวนี้บ่ค่อยขม อันนี้เป็นลักษณะของ sow thistle เด้อค่ะ sow thistle นะนี่อันนี้เป็นดอกมัน ตัวนี้ก็กินได้นะคะ เดี๋ยวทายาสิเอาไปศึกษาเพิ่มนะคะ สิเอาไปศึกษาเพิ่มนะ เดี๋ยวสิเก็บ มื้อนี้สิเก็บผักไป ไปศึกษาเด้อค่ะมื้อนี้นี่ ผักตัวนี้นี่เป็น เป็นผักที่ทายาใช้เวลาในการศึกษาโดนแฮง โดนแฮงเลยค่ะ ใช้เวลาหลายแฮงนะ ตัวนี้นี่อาจจะเป็น prickly Sow Thistle เพราะว่ามันสิมีหนามๆ มันอยู่ในตระกูลเดียวกันกับผักฟันสิงโตค่ะ ดอกมันแล้วเวลาบานออกมามันสิเป็นสีเหลือง แถวนี้ทายาเห็นหลายอยู่ นี่ค่ะทายาเห็นหลายอยู่ เดี๋ยวสิเก็บไปเด้อมื้อนี้ค่ะ พวกนี้ก็แม่นค่ะ นี่ก็แม่น แม่นหมดเลย นี่ยังน้อยๆอยู่ นี่ค่ะ แม่นหมดเลย ตัวนี้ต้นใหญ่แฮง ตัวนี้ต้นใหญ่แฮง เดี๋ยว โอ้ มันสิบ่มีหนาม แต่อันบางหันที่เก็บไปตะเกียค่ะ มันมีหนาม ตัวนั้นสิเป็น prickly Thistle นะ เท่าที่เบิ่งมานะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไปวิเคราะห์อยู่เรือน ตัวนี้นี่ค่ะ เป็นลักษณะของ อ่า sow thistle แล้วก็ตัวนี้นี่รู้สึกว่าสิเป็นแบบ prickly Sow Thistle นะคะ คือมันลักษณะใบมันสิเป็นหนาม นี่ใบมันสิเป็นหนาม ตัวนี้กินได้เด้อค่ะ นี่ดอกมันก็จะเป็นสีเหลือง ดอกมันจะเป็นสีเหลือง ใช้เวลาศึกษาโดนแฮงค่ะตัวนี้ เดี๋ยวสิเก็บ เดี๋ยวสิเก็บไปศึกษาต่อ โอ้ย คือมีอิหยังนอนอยู่ในหั้นนะ โอ้ โอเค ต้นสน เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้นี่ อยากขุดเอาอะ อยากขุดเอาอะ คือสิขุดบ่ได้อะ เดี๋ยวสิตัดเอาละกัน ขออนุญาต พืชเด้อค่ะ <laughs> เอาไปศึกษา เอาไปศึกษาเพิ่นคือสิบ่ว่าดอก <laughs> เป็นกรณีศึกษาเนาะ มันมีหลายอยู่ค่ะ เต็มเลยค่ะ นี่เต็มเลยต้นน้อยๆมัน ตัวนี้เป็นลักษณะของผักหูแมวอะค่ะ เห็นดอกเหลืองๆเนี่ยค่ะ เป็นพวกดอกของฟันสิงโตอะค่ะ ผักฟันสิงโต เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเอาต้นงามๆไป เปรียบเทียบให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ ความแตกต่างมัน นี่ใบงามๆ สิมีงูบ่เนาะในนี้เนาะ ขาดจ้อย ผักฟันสิงโตนี่ค่ะ รู้สึกว่ามันสิเกิดสองรอบเด้อค่ะ รอบแรกที่มันเกิดเนี่ย ก้านมันสิยาวๆแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้พอมันเริ่มร่วงโรยอะค่ะ นี่ค่ะ พอมันเริ่มร่วงโรยแบบนี้นะ มันก็สิมีชุดใหม่เกิดขึ้นมาใหม่ แต่ว่าก้านดอกมันสิบ่ยาว นี่ค่ะ มันสิเป็นแบบนี้ อันนี้สิเป็นชุดแรกที่มันเกิด ชุดแรกมันเกิดนะคะ แล้วพอตอนนี้มันเริ่มร่วงโรยไปแล้วเนี่ย มันสิมีเซตที่สองขึ้นมาใหม่ แต่ว่าก้านมันสิบ่ยาวนะ ก้านมันสิติด ติดดินนะ คือหมายถึงว่ามันติดดินคือก้านมันสิสั้นนะ รู้สึกว่ามันสิมีสอง สองรอบเด้อจ้ะ แล้วผักฟันสิงโต ดอกฟันสิงโตเนี่ย มันสิเกิดก่อนหมู่เลยในช่วงสปริงนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ ผลิ หลังจากนั้นดอกไม้อื่นๆสีเหลืองก็สิตามมานะคะ ที่อยู่ในตระกูลเดียวกันกับมันค่ะ มาเบิ่งมด ผักที่อยู่ทางหน้านี่นะคะ เป็นผักที่ อ่า ถ้าไผที่อยู่ต่างประเทศนี่ค่ะ สิเห็นมันดู๋ๆนะคะ สิเห็นดู๋ๆเลยแหละนะคะ ทีนี้ทยาสิมาให้เบิ่งความแตกต่างมันนะคะ อันนี้เริ่มจากไอ้ผักหูแมวก่อนนะคะผักกาดหูแมว cat ears นะคะ cat ear นี่ลักษณะถ้ายามีคลิปวิดีโอตัวนี้ไปแล้วนะคะมันผักที่กินได้นะคะ ใบก็สิเป็นขนๆนะ มันก็สิแบนแต่ว่ามื้อนี้สิเอามาให้เบิ่งนี่คือมาเบิ่งลักษณะแบบว่าลำก้านของมันเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เวลาที่มันสิมันออกดอก เวลาที่มันออกดอก ก้านมันสิเป็นก้านมันสิเป็นแข็งๆนะคะ แล้วมันก็สิแยกกิ่งออกมา นี่ดอกของมันนะคะ นี่ดอกของมันนะคะ สิคือผักฟันสิงโตเลยนะคะ นี่ นี่ผักฟันสิงโตนะคะ เปรียบเทียบดอกใส่กันเนี่ยมันก็สิคือกันเลยนะ นี่แทบสิเบิ่งบ่ออก แต่ว่าถ้าเบิ่งก้านมันเนี่ยค่ะเนี่ยก้านมันเนี่ยคนละแบบเลย ผักฟันสิงโตสิออกเหลื่อมๆแบบนี้นะคะ ก้านมันแล้วก็ก้านมันเนี่ยสิดอกเดียวก้านเดียวแล้วก็บ่มีการแยก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยค่ะมันสิมีการแยกออกเป็นกิ่งๆนะคะ แล้วก้านมันเป็นสีเขียว ดอกฟันสิงโตนี่ถ้าเด็ดเนี่ยค่ะถ้าเด็ดนะ มันสิเป็นโป่งๆ ถ้ายาก็เฮ็ดคลิปแบบนี้ไปได้เทื่อแล้วล่ะแต่ละนี่ค่ะถ้าตัดถ้าตัดเนี่ยมันสิเป็นเป็นหูแบบนี้นะ เป็นหูแบบนี้นะคะ แต่ว่าผักหูแมวนี่ตัดตัวใดดี ตัดออกมามันก็มันก็มีหูคือกันนะคะแต่ว่า แต่ว่ามันคนละแบบเนาะ มันสิเป็นแข็งๆนะพวกนี้นะเป็นแข็งๆนะคะ อ่ะ ใบใบมันนี่ก็ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะบ่มีขนนะคะถ้ายามีคลิปหลายอันแล้วล่ะ <laughs> เบาอีกแล้ว โอเค ตัวนี้ ตัวนี้นะคะสิเป็นตัวใหม่ที่ทายาบ่เคยบ่เคยเฮ็ดคลิปมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็สงสัยมาโดยตลอดนะคะ ตัวนี้นะคะ หลังจากที่ศึกษามาโดนนะทายาคิดว่าตัวนี้คือ Common Sow Thistle นะคะ Common Sow Thistle ผักตัวนี้ก็อยู่ในตระกูลเดียวกันกับผักฟันสิงโตนะคะ แต่ว่ามันก็สิมีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่นะคะ อ่ะ เบิ่งจากด้านหลังของใบก่อนก็ได้สิเอาติดใบติดต้นมันไปเลยสิได้ง่ายๆ อ่ะ ตัวนี้เป็นผักฟันสิงโตนะคะ นี่ใบมันทั้งหลังมันเบิ่งทั้งหลังมัน ทั้งหลังมันตัวนี้สิเป็นลักษณะขาวๆ คือแป้งอ่ะ เป็นลักษณะขาวๆ คือมีแป้งแป้งๆอะค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันสิเป็นเขียวแบบนี้เลยนะ ทั้งสองอันเนี่ยมันก็สิมีลักษณะคล้ายกัน คือมันสิบ่มีขน มันก็มีขนนิดๆนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับผักตัวอื่นที่มันมีขนหลายๆเนี่ย คือมันสิบ่บ่คือผักหูแมว ผักหูแมวมันสิเป็นขนแบบ เนี่ยหยาบๆเลยอะนะ ตัวนี้มันสิบางๆนะ ทั้งสองอันเลยมันสิบาง ลักษณะฟันมันลักษณะใบมันเนี่ย ตัวเนี้ยมันสิ มันสิเป็นสามเหลี่ยมแบบ สามเหลี่ยมแบบนี้ ขึ้นไปทีละอันทีละอัน แต่ว่าตัวเนี้ย คล้ายๆว่าใบมันสีแบบ มันออกมาแบบเนี้ย <laughs> นะคะ อธิบายบ่ถูกนะเนี่ยมันมีช่องว่างมันมี space มันมีพื้นที่ ตัวนี้มันบ่มีนะคะ อ่ะแต่ว่าตัวนี้เนี่ย เนี่ยมันสิมีลำต้นขึ้นไป มันสิมีลำต้นขึ้นไป ผักฟันสิงโตสิบ่มีลำต้นนะคะ มันสิแบนไปกับดินนะ โอเค ตัวนี้นี่กินได้นะคะ Common Sow Thistle นะ ดอกก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่จากข้อมูลที่ทยาเบิ่งมาเด้อจ้ะ ที่นี่สิมาเปรียบเทียบกันสองอันนี้แหละนะคะที่ใจความสำคัญของคลิปนี้นะคะ ตัวนี้นี่คือเป็นอ่า prickly Sow Thistle ตัวนี้เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนี่เห็นดูแห้งมันสิเป็นหนาม ต้นมันจะเป็นน้ำหนาม ใบมันจะเป็นมันๆแบบนี้ ใบมันสิเป็นมันๆแบบนี้ แล้วก็สิเป็นแบบน้ำหนาม แล้วมันสิมีพืชชนิดหนึ่งนะคะสิเป็นหนามเหมือนกันตัวนั้นก็เป็น thistle แต่ว่า ดอกมันสิเป็นสีชมพู ต้นนี้เนี่ยดอกมันจะเป็นสีเหลือง นี่ค่ะตัวนี้ตัวนี้ดอกจะเป็นสีเหลือง นี่ดอกเป็นสีเหลืองอะ เดี๋ยวเดี๋ยวธนาสิเอาตัวนั้นให้เบิ่ง แล้วทีนี้แบบมันก็สิมีลำต้นขึ้นไปแบบนี้ค่ะ มีลำต้นออกสีม่วง ใบมันก็สิเป็นแบบ สีม่วงสีเขียวเนี่ยค่ะ แต่ว่าใบมันสิค่อนข้างกรอบนะ ใบมันสิกรอบ ตัวนี้เห็นฝรั่งเขาเอามากินนะคะ เขาเอามาเฮ็ดเป็นแบบ อ่ามันก็ยังเอาหนามมันนะคะ เฮ็ดเอาไปปั่นๆแล้วก็เอาหนามมันมากินนะคะ แล้วก็บางคนเขาก็ เอาก้านมันเนี่ยค่ะไปผัด เขาบอกว่ามันคือพวกแอสปารากัสคือหน่อไม้ฝรั่งอะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ทยาสิลองกินเบิ่ง ตามจริงบ่คิดว่าสิกินตัวนี้นะ แต่ว่าอันนี้ที่ทยาบอกว่ากินได้นี่หรือว่า อิหยังจั่งใดนี่ คือก่อนที่เพื่อนๆสิกินต้องศึกษาหาข้อมูลจากหลายๆหม้องเด้อค่ะ ตัวนี้ทยาเฮ็ดเป็นกรณีศึกษากินให้เบิ่งแต่ว่าบ่ได้หมายความว่าชวนเพื่อนๆมากินนำนะคะ เพราะว่าทยาแค่แค่ศึกษาเพราะว่าเป็นคนอยากรู้อยากเห็นส่วนตัวอยู่แล้วแค่นั้นเองนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของ ของหากมัน นะ ด้านหลังของมันเนี่ยค่ะ ด้านหลังมันก็สิเป็นแปลงๆคือกัน เป็นขาวๆแบบนี้นะ เป็นขาวๆแบบนี้ ด้านหน้าเนี่ย มันก็สิเป็นสไตล์เนี่ยลักษณะนี้นะ สิออกแนวเหลื่อมๆแหน่จักหน่อย แล้วก็ข้างๆมันก็สิมีคือหนามอะค่ะ นี่ มันจะเป็นคือหนาม ที่คือสองอันเนี่ย ตัวนี้ทายามั่นใจว่าเป็น Prickly Sow Thistle ตัวนี้ทายาบ่ค่อยมั่นใจ แต่ว่ากะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่บ่ อ่า ที่มั่นใจนะ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่แบบหารูปมันยากแฮง เพราะว่าเวลาเขาถ่ายมาเขาบ่ถ่ายด้านหลังให้เบิ่งอะ เขาถ่ายแต่ด้านหน้ามันกับดอกมันกับต้นมันจั่งซี้ค่ะ ก็เลยแบบว่ามันข้างเบิ่งยาก แต่ว่าถ้าเบิ่งเนี่ย เบิ่งใส่กันเนี่ยค่ะเนี่ย นี่สิเห็นว่าด้านหลังมันก็คือกัน เพียงแต่ว่าตัวนี้มันมีหนาม ตัวนี้มันบ่มีหนาม แค่นั้นเองนะคะ ดอกก็สีสีเหลืองคือกันนี่ดอกกำลังสิขึ้น เพื่อนๆสิเห็นหลายแฮง หนาๆ ใบมันสิกรอบๆเลยค่ะ กรอบๆเลย ตัวนี้ก็มีลำต้นคือกันนะคะ สองอันนี้มีลำต้นคือกันเลย สองอันนี้สิมีลำต้น ตัวนี้มีลำต้น อันนี้ลำต้น แล้วสิตัดเบิ่งอืม มันสิมียางนะ มันสิมียาง แล้วก็เป็นโปร่งๆจังซี้นี่ ตัวนี้ก็สิมียางคือกัน ใส่ละ มียางมันนี่ ตอนตัดใหม่ๆมันสิเห็นค่ะ นี่ มียางมันจะออกมา ตอนนี้เดี๋ยวจะลองตัดก้านมันมึง โอ้โอ้มันก็โป่งคือกันค่ะ อืม สิมีหนามแล้วก็โป่งโอ้ กินจังไดเนี่ย <laughs> กินจังไดนี่ แต่กินยากแท้นี่ อือฮึตัวนี้ต้นอ่อนมันค่ะ ต้นอ่อน ก็บ่อ่อนปานใดดอก ต้นเพราะมันเริ่มมีดอกล่ะ แต่ว่ามันก็อ่อนกว่าตัวนี้นะ ตัวนี้มัน มัน มันแก่ละ มัน หนาแฮง อันนี้ก็เป็นลักษณะใบของมันเด้อค่ะ ของของสี่แบบนี้เด้อจ้ะ ตัวนี้ก็สิเป็นอ่าใบของ Prickly Sow Thistle นะคะ ใบมันสิหนานะคะ ใบลักษณะ แล้วก็สิมีหนามทั้งข้าง ตัวนี้นี่ก็สิเป็นอ่า Common Thistle Common Sow Thistle อันนี้ผักฟันสิงโตแล้วก็ผักหูแมว เพื่อนๆก็สิเห็นว่ามันก็สิมีความแตกต่างกันอยู่นะ ตัวนี้ใบมันก็สิหนานะคะ นี่มันก็สิยักมาแห้งมันยักอยู่ขอบขอบ ตัวนี้นี่ใบมันสิบาง มันก็สิยักยักยักแต่ว่ามันสิยักแบบสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแบบเนี้ย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันสิเป็นแบบ มันสิมีช่องว่างหม้องเนี้ยค่ะ นี่ ปื๊บปื๊บปื๊บออกมามันมีช่องว่างนะ ตัวนี้ก็สิคล้ายๆกันนะ ตัวนี้สิเป็นสามเหลี่ยม แต่ว่ามันสิใบมันสิงอ ใบมันสิเป็นหนามนะจ๊ะ นี่เบื้องด้านหลังมัน ถ้าเบิ่งลักษณะใบของของอ่าที่เป็นหนามกับบ่เป็นหนามเนี่ยค่ะ ลักษณะใบมันสิคล้ายๆกัน ก็คือว่ามันสิมีลักษณะขาวๆนะคะ มีลักษณะขาวๆ ถ้าเทียบกับผักฟันสิงโตอะค่ะ นี่ตัวนี้มันสิใสๆนะ นี่ค่ะ ตัวนี้มันกะสิเป็นลายๆแบบนี้ ตัวนี้มันกะสิเป็นแบบเรียบๆไปเลยอะค่ะ เรียบๆไปเลย ตัวนี้ก็สิเรียบๆไปเลย ส่วนผักหูแมวเนี่ยกะ ก็คือหูแมวอะค่ะบะลุมตุมตอม <laughs> นี่เอาให้เบิ่งนะคะ แต่ว่าทั้งสี่อันเนี่ยกินได้นะคะ การที่ทายาบอกว่ากินได้นี่ <laughs> บ่ได้ บ่ได้ชวนมากินนะคะ เพียงแต่ว่าให้ข้อมูลว่าอ๋อที่ทายาศึกษามาเขาบอกว่ามันกินได้อีหยังแบบเนี้ยจ้ะ แต่ว่าการที่เพื่อนๆสิกินก็ต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หลากหลายๆแหล่งนะคะทายาเป็นแค่เป็นแค่แนวทางที่ที่เอามาให้เบิ่งซื่อๆค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนมักศึกษาแล้วก็ถ้าศึกษาอีหยังนี่ก็ต้องเอาให้สุดค่ะ <laughs> เอาให้สุด การที่ทายาสิกินทายาก็ศึกษามาในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นความมั่นใจของของโดยส่วนตัวนะคะ แต่ว่าถ้าให้คำแนะนำกับเพื่อนๆนี่ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็พยายามกินสุกนะคะ อย่ากินดิบนะคะ เดี๋ยวทายาสิลองสิลองกินตัวนี้เบิ่งนะสองอันเนี่ยสิลองกินเบิ่งเพราะว่าสองอันนี้กินมาแล้ว เคยกินแล้วนะคะสิเบิ่งว่ามันเป็นแบบใดเด้อจ้ะ มีความรู้สึกว่าตัวนี้มันเป็นหนามหลายกว่าตัวนี้อีก หรือว่ามันคนละแบบอีกเนี่ย เอะเอะเอะยังไงนี่ ตัวเนี้ยมันหนามหลายแฮงมันความเป็นหนามของมันแบบ อันนี้แฮงค่ะ ความเป็นหนามมันคมแฮง ตัวนี้นี่บ่ค่อยคมปานใด แต่ว่ามันก็เป็นหนามคือกัน แล้วดอกมันเนี่ย แล้วดอกมันเนี่ยก็คือกันค่ะ นี่ คือกัน อาจสิเป็นเพราะว่ามันเกิดโดนหรือว่าเป็นคนละพันธุ์ก็บ่รู้เด้อค่ะ เอามันเถอะมากินปนกันเลยแหละ มันเป็นหนามค่ะต้องเอาหนามออก <laughs> ให้กินแบบนี้นี่ ปากโพงแล้วนี่ <laughs> หนามมันสิ หนามมันสิแทงปาก <laughs> โอ้ ตามจริงบ่คิดว่าสิกินตัวนี้เลยเด้อค่ะ เพราะว่า มันกินยาก มันต้องมาเอาหนามออกมาอิหยังออกจั่งซี้เนี่ยค่ะ แต่ว่าสิลองเบิ่งซื่อ สิลองเบิ่งซื่อว่ามันเป็นแบบใด แต่ว่ารู้แหละว่ามันสิขม อยากรู้ว่ามันสิขมเท่าอั่น ผักฟันสิงโตบ่ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง เอาหนามมันออกแล้ว มันคือสิบ่แทงปากดอกคือ เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งเด้อค่ะ แล้วก็สิเปรียบเทียบกันว่าตัวใดมันสิขมกว่ากันเด้อค่ะ แต่ว่า ความขมของผักเนี่ยค่ะ มันก็มีหลายปัจจัยเด้อค่ะ ผักเกิดใหม่มันก็บ่ขมเท่าผักที่เกิดมาโดนๆนะคะ ผักที่อยู่ในร่ม กับผักที่ตากแดด รสชาติก็บ่คือกันนะคะ อันอยู่ในร่มนี่มัน รสมันสิบ่บ่บ่แรงเท่าที่มันถูกแดดนะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการถูกแดดของมัน อายุของมันนำเด้อจ้ะ แต่ว่าก็สิลองกินเบิ่งนะคะ ว่าสิเป็นแบบใดเด้อค่ะ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นอ่า Prickly Thistle นะคะ ที่ว่าเอา เอาหนามมันออกแล้วนะ อืม ตัวนี้บ่ค่อยขม อืม ตัวนี้แซ่บ ตัวนี้แซ่บค่ะ ตัวนี้แซ่บบ่ค่อยขม ขมน้อยเดียว แล้วก็มันสิมีเนื้อๆกรอบๆอะค่ะ คือผักกาด อืม โอเค โอ้ ตัวนั้นแซ่บแซ่บ หวานหวานนำค่ะ ทีนี้อันต่อมาด้วยจ้ะสิเป็น Common Sow Thistle นะคะ ตัวนี้บ่มีขนนะ บ่มีหนาม บ่มีหนามบ่เป็นบ่มีขน ตัวนี้ขม ตัวนี้ขม ขมกว่าตัวมีหนามค่ะ ตัวนี้ขมกว่าตัวมีหนาม นี่ต่อไปจะเป็นผักฟันสิงโตนะ ขม ผักฟันสิงโตขม แต่ว่ามันก็บ่ได้ขมแห้งขนาด แบบว่าคือ คือ คือ คือเครือกอห่ออะค่ะ คืออหย่างนะ เครือกอห่อขม ที่อยู่เมืองไทยนะคะ ขม ต่อไปอันสุดท้ายเด้อค่ะ ตัวนี้สิเป็นผักหูแมวเด้อจ้ะ cat ear นะ สรุปด้วยค่ะ ในบรรดาผักสี่ชนิดที่ทยาเก็บมาแล้วก็ศึกษาในมื้อนี้เด้อจ้ะ ความขมนี่ ความขมนี่ อ่า ผัก ผักหูแมว เอ้ย ผักฟันสิงโต Common Thistle ขมพอๆกันนะคะ ขมพอๆกัน แล้วก็รองลงมาเนี่ยสิเป็นผักหูแมวนะคะ แต่อันสุดท้ายที่ทยาคิดว่ามันบ่ค่อยขมเนี่ย อ่า เป็น prickly Thistle อ่า sow thistle นะ เป็นอันนี้นะ ที่มันเป็นหนามเนี่ยค่ะ ที่มันเป็นหนามเนี่ยนะคะ ตัวนี้คิดว่าขมหน่อยสุดเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้จากคลิปนี้เด้อจ้ะ จังได๋กะการกินผักต่างๆนะคะก็ให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆนะคะ แล้วก็ยิ่งเป็นผักป่านะคะ ต้องล้างให้สะอาด แล้วก็เฮ็ดให้สุกดีที่สุดนะคะ อ่า จังได๋มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ